ว่าถ้าเราอยู่ในชนบทตอนนี้เราก็สร้างอาหารของเราได้ดี คือไม่ขาดแคลนแล้วนะ
อืม
แต่เราก็จำเป็นต้องมาอยู่ในเมืองเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องของประโยชน์ตนประโยชน์ท่านไหมอาจารย์
อืม
คือเราก็พยายามที่จะประโยชน์ตนที่เราก็ได้แล้วตรงนั้นนะแต่ถ้าเรามาอยู่นี่เราก็ยังทำได้ แล้วก็จะได้ช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วยอาจารย์
อืมใช่
นี่ใช่ไหมนี่คือประโยชน์ตนประโยชน์ท่านที่ไปพร้อมกัน
ใช่ถูกต้องถูกต้อง เราพึ่งตนเองได้แล้วไงเราก็มาช่วยเหลือผู้อื่น
ครับ
เราเห็นว่าในเมืองนี่ขาดแคลน ขาดแคลนอาหารการกิน ที่ไร้สารพิษเนี่ยพืชไร้สารพิษนี่ในเมืองนี่ขาดแคลน แล้วก็ องค์ประกอบของคนในเมืองเนี่ยยัง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจึงจะปลูก พืชผักไร้สารพิษได้อย่างนี้เป็นต้นนะ ท่านก็ยังไม่มีความรู้ เราก็มาช่วยทำ มาทำให้เป็นตัวอย่างว่าทำแบบนี้แบบนี้ ในพื้นที่น้อยเนี่ยมันก็ต้องมีชั้นขึ้นไป นะปลูกเป็นชั้นๆขึ้นไปในพื้นที่น้อย แต่พื้นที่เยอะเนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรอก นะแม้แต่พื้นที่เยอะก็เถอะนะคนทำไม่เป็นเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะ มีพื้นที่เยอะทำไม่เป็นก็ไม่ไม่รอด นะเพราะงั้นเราก็ มาบอกวิธีอ่ะนะ มาบอกวิธีว่าจะทำยังไงยังไง จึงจะ มีพืชไร้สารพิษกิน แล้วก็ มาจัดสรรองค์ประกอบช่วยบางทีรู้วิธีนะแต่ว่า องค์ประกอบต่างๆวัสดุอุปกรณ์เนี่ย คนในเมืองก็ไม่ค่อยจะมีนะ จะไปหาก็ยากลำบาก อย่างเงี้ย เออเราพอมี อุปกรณ์ มีวัสดุอุปกรณ์มีองค์ประกอบที่จะช่วยได้เราก็ช่วย <coughs> นะจัดสรรให้มีวัสดุอุปกรณ์ ก็ สามารถที่จะมาประสาน วัสดุอุปกรณ์กับเราได้นะเราก็ช่วยเหลือ
ครับอาจารย์ไอ้ตรงนี้ก็เลยผมเห็นเลยถึงในความสำคัญของหมู่มิตรดี
อืม
คือคนเราแต่ละคนไม่ใช่ว่าจะมีความรู้หมดทุกด้านในเวลาเดียวกันได้
อืมอืม
อย่างเราเนี่ยเราก็รู้ในเรื่องของการทำกสิกรรมที่อาจารย์พาทำแต่
อืม
ทำเล็กๆให้ได้ผลเนี่ย
อืม
แต่บางท่านก็ยังอาจความขาดความรู้ตรงนี้อยู่
อืม
การที่เราได้เจอหมู่มิตรดีเราก็ได้ช่วยแชร์องค์ความรู้ตรงนี้ให้แก่กัน
อืมใช่ใช่ ใช่หมู่มิตรดีนี่แหละมีทั้งความรู้ที่หลากหลายที่เป็นประโยชน์ มีทั้ง อ่า เรียกว่ามีกุศลหรือว่ามีบารมีด้านนู้นด้านนี้ก็ได้เสริมหนุนกัน บางท่านก็มีวัสดุอุปกรณ์บางท่านก็มีทุนรอนใช่ไหม บางท่านก็มีความรู้ความสามารถเนี่ยนั้นเชิงนี้ ก็เอามาสานพลังกัน นะมาสานพลังกันมันทำให้เกิดความเจริญขึ้นไปได้เกิดความสำเร็จในการสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่จำเป็นต่อชีวิตได้
นี่พลังของหมู่มิตรดี ถ้าเรากว่าจะได้เจอหมู่มิตรดีแบบนี้มันก็ต้องมีพลังความดีของเราที่เป็นพื้นฐานที่มากพอนะ
อืมใช่ใช่ ใช่เราไม่ได้ทำความดีมากพอก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสในมนาปทายีสูตร ท่านก็ตรัสว่าผู้ให้ของดีย่อมได้ของดี นะ มันอยู่ดีๆจะได้ของดีโดยไม่ทำความดีมามันไม่ได้หรอก ก็ต้องทำความดีมาทั้งนั้นแหละถึงจะได้ นะทำความดีมาก็จะได้ถ้าไม่ได้ทำมามันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยากได้หมู่มิตรดีก็ต้องเร่งทำความดี <laughs> ต้องเร่งทำความดีภาคเพียรทำความดีไปลดกิเลสไป ถ้าทำความดีไปลดกิเลสโลภโกรธหลงไป นะลดสุขทุกข์หลอกออกไป เลิกอยากได้สุขสมใจอยาก ก็จะไม่มีทุกข์ที่ไม่ได้สมใจอยาก ในเรื่องนั้นเรื่องนี้แง่นั้นเชิงนี้โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตเราลดละเลิกไปก่อน นะเราก็มาเอาแต่สิ่งที่จำเป็นที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต นะ ได้ก็ยินดีไม่ได้ก็ <coughs> ยินดีให้ได้ นะไม่ได้ก็ไม่ต้องไปอยากได้ สุขสมใจอันเป็นสุขหลอก ไม่เที่ยงไม่มีจริงมันเป็นทุกข์เป็นวิบากร้าย เราก็ลดละเลิกไป ก็จะเป็นผู้ที่ หยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสไปเป็นลำดับลำดับได้ อย่างเงี้ย เราทั้งหยุดสิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งที่ดีเท่าที่เราทำได้ด้วยจิตใจที่ผ่องใส นะพอเราลดกิเลสได้ ลดทุกข์ได้ นะจิตใจก็จะผ่องใส เนี่ยเราได้อย่างเงี้ย ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย